สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Hino Smart Driver นะครับ วันนี้นะครับเป็นช่วงของ Hino Smart Driver Trick นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับ ระบบเบรก ABS ของ Hino ห้าร้อย Victor นะครับผมว่ามีความสำคัญยังไงนะครับผมก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาไปดูรถที่ไม่มีเบรก ABS นะครับ สังเกตจากเทปสีเหลืองๆนะครับผมว่าเมื่อเบรกกระทันหันนะครับล้อจะล็อกทันทีนะครับ หันหน้าทางไหนไปทางนั้นเลยนะครับ แล้วยิ่งถ้าผู้ขับขี่นะครับเกิดการตกใจนะครับ ปล่อยแป้นเบรกขณะที่หักเลี้ยวอยู่นะครับ ก็จะทำให้รถปัดแบบนี้นะครับ ก็จะทำให้รถพลิกคว่ำได้นะครับ โดยเฉพาะรถที่มีน้ำหนักบรรทุกอยู่ข้างหลังนะครับ ต่อไปมาดูระบบเบรก ABS นะครับที่มีในรถ Hino ห้าร้อย Victor นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับสังเกตเทปสีเหลืองๆที่แปะอยู่ที่ยางนะครับ จะเห็นได้ว่าล้อไม่ล็อกนะครับขณะที่เบรกกระทันหันนะครับ เนื่องจากว่าเซ็นเซอร์นะครับจะสั่งงานไปที่เบรกนะครับให้จับปล่อยรัวๆนะครับเพื่อป้องกันอาการล้อล็อกนะครับ และทำให้ผู้ขับขี่สามารถหักหลบสิ่งกีดขวาง และพารถไปในช่องทางที่ปลอดภัยได้ในขณะที่เบรกกระทันหันครับ เรียกได้ว่าคุ้มค่าและปลอดภัยกับคนขับมากๆเลยนะครับสำหรับเบรกที่มีมาให้ในรถ Hino ห้าร้อย Victor ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของ Hino Smart Driver นะครับ